ເຮັດຫຍັງນໍຄົນງາມ?
ຕຳເຂົ້າເບືອພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ພາກັນແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງບ່າຍ. ໂກໂກ້ ໂກໂກ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້ຊຸມດຽວ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ສູ່ກັນກິນເດີ. ໜໍ່ໄມ້ໃນກໍນີ້ ນາງຕ້ອຍຊື້ເພີ່ມແດ່. ແດກແຕ່ເບຍວ່າຊັ້ນ ກໍມາຈົ່ມບໍ່ມີເງິນ. ບອກຫຼາຍເທື່ອເລີຍ ຢ້ານຕາຍແຕ່ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ເວົ້າໃສ່ເນາະ ຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່.
ເຮີ້ຍ
FC ເບຍສາວຕ້ອຍຊື້.
ຄລິບເຮົາກໍຍັງ ເຂົາຍັງເວົ້າໃຫ້ ມີຜູ້ໜຶ່ງກໍແບບນີ້
ສາວຕ້ອຍກັບບ່າວສາຍລົມ ບ່າວສາຍລົມຊື້ ເຂົາມາຫຼິ້ນນຳຂ້ອຍ ເຂົາຊື້ລ້ຽງສູ່ກັນກິນເຫິງໆ ຂ້ອຍກິນບອກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ແກງກິນດູ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວເນາະ. ເຖົ້າບ້ານນີ້ແຫຼະ ທີ່ບໍ່ຮູ້ຈັກ
ກິນຕະຫຼອດ
ກິນເລື້ອຍໆ. ແຕ່ວ່າຊິກິນຕໍ່ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຍົກມືບາຍບາຍແລ້ວ.
ລຸກຂຶ້ນມານອນຕໍ່ອີກ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະ
ມັນເພຍ ມັນເມື່ອຍແລ້ວ ເຮົາກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ.
ເມື່ອຍ ໄດ້ຊິເຈົ້າເອີຍ. ເຮັດກາຕູນເນາະ ກໍໄດ້ຊິຜັກຄານີ້
5,000
20 ນັ້ນນະ 10 15
ເຂົາເຮັດເປັນຈຸກນ້ອຍ
ໆ ຈຸກນ້ອຍນີ້ດອກ ຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່ ອັນຊຸມເວົ້ານະ.
ຫ່ໍໜຶ່ງ.
ສັກແຕ່ຢາກຈະເມັ້ນໃສ່ ຫາຊ່ອງວ່າງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຫາຊ່ອງວ່າງເວົ້າໃສ່ ກຽດນະຄົນແບບນີ້. ຈອບຫາແຕ່ເວົ້າໃສ່ໝູ່.
ພໍດີເຮົາໃສ່ເຄື່ອງແກງມັນ.
ແຕ່ວ່າຖົ່ວຈົນວ່າຖ້ວມຊິງ ຕື່ນມາມື້ເຊົ້ານີ້.
ເອີຍ ໂອ້ຍ ໄດ້ວ່າ ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຈະໄປຫຼິ້ນນຳໂອນວ່າ ຄັນລາວພັນລ້າງຖ້ວຍ.
ล้างถ้วยล้างวะ
โอ้ย จนท่วม ป้าโตว่ะ
ถ้าจะไปกิน
โอ้
เดี๋ยวมา เออมา
ตื่นมาข้อยก็นอนตื่นไว้เติบแล้ว น้องลุง
แล้วกูกินข้าวเลยเฮาแบบ กิน ถ้าจะไปกินเฟอแล้วก็แล้ว ไปกินข้าวเลย
มื้อเช้านี่ได้
ถ้าจะไปนอน ลุกมา ชงโลงเซ็งเลงอยู่ ตัวนี้ก็อัดได้
ตัว
นั้นที่ไหนเหรอวะ ข้าวเบื่อหลายคนมา จะไม่ โน่ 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 ลายอยู่ปะ
กินนะช่วงนี้นะ
มันบักน้อยๆ เลยกินสองเทื่อเท่านั้น ข้าวกินข้าว
ปิ้งปลานี่แหละนี่ โอ้ ตัวนี้คือเละแท้เนาะ ปิ้งปลา ตัวนี้คืออยากเละๆ แล้วเนาะ บาดนี้เนาะ
ปลาทู ปลาทูบ่มีเกล็ดมาเลย
ปลาทูบ้านได้มีเกล็ด
อ่ะ มันมีเลยแม่ มันมีบางนี่มันนี่จ้ะ
เออ เกล็ดกลางมา โอ้ย เละแล้วตัวนี้
ทำไมล่ะ
แม่นยังอยากเฮ็ดได้ใดเดี๋ยวนี้ นี่แม่ปิ้งปลานี่ให้กินแกงหน่อไม้แล้วนี่
กินแกงหน่อไม้เนาะ เมฆเนาะ
อยากบ่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้คือว่ามากกว่า แกงหน่อไม้นำ
สุอีอีอาอา นาจักไหลหูนี่ เงียบนะแม่ โอ้ย ทอดเอาได้เป็นยังไง มีดไปทางใดเบิดอันนี้
มีดอะไรอยู่โต๊ะเตียง
มันนั่งอยู่นี่ ຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ເຫິງແຫຼະ. ຄືເອື້ອຍອັນມາທອດປາ.
ໂອ້ຍ ໄປຮັບບໍ່ຊະ?
4 ໂມງເຄິ່ງພຸ້ນລະ. 4 ໂມງ ໄປຖ້າມັນເຖິງຕອນຈັກໂມງ?
4 ໂມງລະ.
ບໍ່
ໄປຮອດນີ້ແຫຼະ.
ຮັບມັນບໍ່ຊະ? ມັນກໍເລີກ 4 ໂມງແລ້ວຄ່ະ ໄປຍາມໃດມັນນັ້ນນະ ຊ້າ. ຍົກກ້ອງເຂົ້າມາ ມັນຢູ່ໄກໝູ່ໄກພວກໂພດ. ໂພດແລ້ວບໍ່ຮະ? ຄົນເລີຍ. ເອົາອັນນີ້ກ່ອນ. ປາທູໃຫ້ລູກກ່ອນ. ຈະກິນຢູ່ບໍ່ ແມ່ປານີ້ ແມ່ຊິເຮັດຫຍັງໃຫ້ຊຸມເຈົ້າກິນເດ້. ນາງລຸງກິນແຕ່ໄຂ່ ກໍບໍ່ເບື່ອບໍ່ວະ?
ມັກໄຂ່ເນາະ.
ຊື້ໄຂ່ໄວ້ຕັ້ງແຕ່ໄຂ່ມັນໄປຂາດ. ປາກໍມີໄດ໋ວ່າລູກ ອັນນັ້ນອັນນີ້ມີໄດ໋. ນີ້ເຮົາຊິທອດໄຂ່
ມັກໄປທອດໄຂ່ເນາະ.
ໄຂ່ກິນດຸມັນລະເບື່ອໄວຄືຫຍັງ.
ກິນໄດ້ແລ້ວເບື່ອ. ນ້ອຍ ບໍ່ມັກ ກິນນ້ຳເທື່ອ ສອງເທື່ອ.
ໄຂ່ຕົ້ມ ໄຂ່ແນ່ ໄຂ່ຕົ້ມ ໄຂ່ຫຍັງ ໄຂ່ທອດເພິ່ງໆ ມັນລ່ຽນນ້ຳມັນນະ.
ຜູ້ມັກກໍມັກ ຜູ້ບໍ່ມັກກໍບໍ່ມັກ.
ທອດເອົາເດີພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້.
ລົດຊາດກໍໄດ້ ໂອ້ຍ
ປຸງເນາະ ມາປຸງ.
ໃສ່ເອົາ
ກະ ກະ ຕື່ນແລ້ວນະ ລູກນອນແລ້ວກໍນອນນຳລູກ ຫຼັບນຳລູກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີ. ເອົາແມ່ນຫຍັງບາດນີ້?
ຢ້ານແມ່ໄປປະບໍ່ຈັກ.
ເອີ ຊິໄປໃສ? ຈະມາໄປເອົາເອື້ອຍນຳແມ່ນີ້. ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປເອົາເອື້ອຍນຳແມ່.
อันต้องประเดะเป็นกระคักกันเนาะ เป็นกระตาเลย
ซื้อมาแต่นมเมือง บ้านอีหยังทางไปเฮือนอีนุกนะ
ซื้อมาแตะพู
อู้
จะโดนแล้วยังนั้นอยู่เนาะ
มันจะโดนละคนละแต่ผู้เพื่อน แต่โตอยู่นำคนแล้วนี่
เออ ยังใช้งานได้อยู่เนาะหลายปี
เออ หลายปีเลยนะ4 ปีเลย
เอ้ยแม่ โซ่แม่แล้ว
จะเห็ดแนวใดเขาบ่เข้าใจเรา
เอาแม่นะคะ
เจ้านมน่ะบ่เห็นได้กินแล้วก็ถิ่มอันนี้ดิ
หานมมาปะจ๊ะ อุ่นแกงหน้ำไม้สุกินพี่น้องเลย ห่างเครื่องเว้น เห็นเจ้าเอาลงคลิปมันเขาอยากได้แกงหน้ำไม้จะไปหักมาสดๆนะ เอออยากแกงหน่อไม้
ไม่ก็เอาแต่ในเพื่อนนี่แหละไม่ก็
เออ แซ่บได้เฮา
บ่ไปหาทางใดดอก
สบายบ่ได้หาเนาะอยากกินแล้วหาในเงิน
เอาในเพื่อนธรรมดาแล้วบ่ได้หาเลย
สบายเลย
จักมันยังมีอีกเอ้ยบาดจากอันนั้นก็โซ่ อยากโซ่ก็โซ่แต่ใช่ไร
กูดีแล้วโอนน้ำมัน น้ำลายมันแซ่บเกี่ยวไหม
เปลี่ยนบ่วงก่อน
คือเจาะจะแซ่บ
บ่วงนี่มันขาด
ล้างคนแล้วเนาะ
กระดูกหมูสุกแล้ววะกระดูกหมูสุกกัน
สี่ เป็นไร
แซ่บไหม
ตากระดูกซุปจะไหมเนาะ
ใส่กระดูกสุกก่อน สุดโซ่ลายอันนี้นะ เด็เด็เด็ลืมเลยทางทอดอันนี้
ใหม่แล้วทางนั้น ไกลไม่ลูกอย่าไกลอย่าเปาะลูก เห็นบ่เห็นบ่
ถอยออกถอยออก สปิ้งอะคือบ่เป็นตาดอกมันคือแบบ
ปิ้งมันคือสโลปวะ
เออมันแล้วเลย
ขอแล้วแค่นี้ ย่านบ่บาด กำลังก่อนพี่น้อง ก่อน
อำลาแล้วบ่
ค่ะ
ยาย
สู้ยังกับมือ เข้าเมะอยันนี่เลยเนาะไปเสร็จแล้วเนาะ
เออ
เห็ดสองเมนูปั๊บตัวนั้นปั๊บตัวนี้ อ้นหับนั้นมามากิน เจ้าไปหับเยอะมากิน ไป หาช่างกินได้แค่
เอาบอลเนาะ เอาเงินแล้วตัวสอดอันนี้เด้อเสร็จเด้อ ทอดปลาเด้อ แล้วแล้วนี่
กินเม้นไป
เล่นมันก็เป็น ตอนนี้เนาะ
เฮ็ดแล้วแล้วล้างเลย มันจะบ่กองนะ
ล้างมื้อเช้านี้จน ยืนล้างมื้อเช้านี้จนลอยแข้ง ท่วมเบิดน้ำหมู่นี่ ป้าโตตื่นมาตกกระจายเจ้าของกินยังวะ เอาไปแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอันนะ ไปเอาลูกสาวก่อน